ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Choice of History ประวัติศาสตร์ทางเลือกกันอีกครั้งนะครับ และในวันนี้เช่นเคยครับ ผมมีเรื่องราวดีๆ มาฝากทุกท่านอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมได้นำเรื่องราวของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาพระองค์หนึ่งครับ นั่นก็คือสมเด็จพระนเรศวรนั่นเอง โดยเรื่องราวนี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนอกพระราชพงศาวดารครับที่ถูกบันทึกไว้ แต่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ผมเลยได้ไปค้นคว้าและศึกษาเพื่อเตรียมมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันใน EP นี้นะครับ โดยใน EP นี้ผมจะตั้งชื่อว่า พระนเรศวรตีละแวกแล้วทำพิธีปฐมกรรมนำเลือดศัตรูล้างพระบาทจริงหรือ เอาละครับ เดี๋ยวทุกท่านจะหาว่าผมเนี่ยเกินยาวจนน่ารำคาญ เกินยาวจนเกินไปชักแม่น้ำมาทั้งห้าเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟัง EP นี้พร้อมๆกันเลยครับ ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ไทยที่ออกโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่ผมบอกว่าไอ้หนังสือเล่มนี้มันมีความถูกต้องทางประวัติศาสตร์เพียงแค่ 2% นั่นเองครับ แต่ช่างเรื่องความถูกต้องของประวัติศาสตร์ไปก่อนนะครับ ผมว่าทุกท่านที่ศึกษาประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยคงทราบดีว่าหนังสือประวัติศาสตร์ไทยที่ออกโดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมันมีความถูกต้องอย่างที่ผมว่าจริงๆซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับได้กล่าวถึงพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชว่า ท่านทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ทรงเชี่ยวชาญในการศึก และยากที่จะหาพระมหากษัตริย์องค์อื่นเสมอเหมือนท่านครับ โดยพระราชวีรกรรมสำคัญประการหนึ่งของพระนเรศวรนะครับที่ถูกกล่าวถึงมากๆเลยก็คือ การเสด็จกีฑาทัพไปตีเมืองละแวก และจับนักพระสัทธากษัตริย์กรุงกัมพูชาประหารชีวิตด้วยการประกอบพระราชพิธีปฐมกรรมนั่นเองครับ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือเอาโลหิตพระนักสัทธามาล้างพระบาทของสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองครับ ซึ่งพระราชพิธีอันชวนขนพองสยองเกล้านี้นะครับเข้าใจว่าหนังสือประวัติศาสตร์คงนำมาจากพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาครับตอนสมเด็จพระนเรศวรตีเมืองละแวกเมื่อปีพุทธศักราช 2136 ถึงปีพุทธศักราช 2137 ครับซึ่งระบุว่าเมื่อตีเมืองละแวกได้แล้วทรงประกอบพระราชพิธีปฐมกรรม โดยมีข้อความปรากฏไว้ว่า จึงตรัสว่าเราได้ออกวาจาแล้วว่าถ้ามีชัยแก่ท่านจะทำพิธีปฐมกรรมเอาโลหิตท่านล้างบาทาเสียให้จงได้ ตัดดังนั้นแล้วก็มีพระราชบริหารแก่มุขมนตรีให้ตั้งพิธีปฐมกรรมโดยศาสตร์พระโหราธิบดีชีพ่อพราหมณ์จัดแจงการนั้นเสร็จจึงอัญเชิญสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นบนเกยเจ้าพนักงานราชองครักษ์เอาตัวพญาละแวกเข้าใต้เกยตัดศีรษะเอาถาดรองโลหิตขึ้นไปชำระพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวพระโหราธิบดีก็ลั่นของชัยชีพ่อพราหมณ์เป่าสังประโคมดุริยดนตรีถวายมูรธาภิเษกทรงอาเศียรพาสโดยศาสตร์พิธีเสร็จเสด็จเข้าพับผา เนื้อหาในพระราชพงศาวดารตอนนี้นะครับทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยเลยมีความเชื่อว่าพระราชพิธีปฐมกรรมคือการประหารศัตรูแล้วเอาโลหิตศัตรูมาล้างพระบาทครับ ซึ่งความเชื่อดังกล่าวเนี่ยปรากฏในภาพจิตรกรรมเรื่องพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พระอุโบสถวัดสุวรรณดารารามพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ ซึ่งภาพนี้นะครับพญาอนุศาสตร์ซึ่งเป็นจิตรกรเขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 7 ครับจิตรกรรมดังกล่าวเนี่ยมีภาพตอนพระราชพิธีปฐมกรรมพญาละแวกซึ่งน่าจะได้เขาไปจากความในพระราชพงศาวดารเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆที่กล่าวในพระราชพงศาวดารเกือบทุกฉบับที่ผมได้ไปทำการศึกษามาเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระราชกฤษฎาภินิหารของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชแต่ละเรื่องเนี่ยจะเป็นการบันทึกย้อนอดีตไปครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่เรียบเรียงขึ้นภายหลังรัชสมัยของพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นๆเป็นร้อยๆปีเลยครับจะเห็นได้ว่าสำนวนโวหารในพระราชพงศาวดารจะประกอบไปด้วยภาษาเชิงวรรณคดีปนอยู่เป็นอันมากครับ โดยตรงนี้จะยกเว้นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตนะครับเพราะว่าเล่มนี้จะไม่ค่อยมีโวหารมากสักเท่าไหร่ โดยในเนื้อความพระราชพงศาวดารในหลายๆตอนนะครับจะกล่าวว่ามีพระราชดำรัสว่าอย่างนั้นมีพระราชดำรัสว่าอย่างนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเชื่อได้ว่าผู้บันทึกพระราชพงศาวดารเนี่ยโดยเฉพาะพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ไม่เคยได้ยินพระราชดำรัสจากพระโอษฐ์จริงๆครับแต่เป็นการสมมุติขึ้นมาในภายหลังนั่นเอง และเมื่อมันมีการบันทึกเรื่องราวย้อนหลังเนี่ยมันจึงมีการเพิ่มเติมเนื้อหาครับตามที่เห็นว่าจะสมควรเนี่ยลงไปในพระราชพงศาวดารเหล่านี้ด้วย เช่นเนื้อความตอนหนึ่งในหนังสือนะครับซึ่งสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยมีรับสั่งให้แม่ทัพหน้าของไทยมีไปถึงพระนักสัตถาว่า ด้วยแต่ก่อนกรุงกัมพูชาธิบดีเคยถวายหิรัญสุวรรณมาลาแลเครื่องราชบรรณาการสองพระนครก็เป็นสุวรรณปัตภีเดียวกัน สมณชีพราหมณ์อาณาประชาราษฎร์ก็ได้ความสุขานุสุขเป็นไฉนพระเจ้ากรุงกัมพูชาธิบดีมิได้ตั้งอยู่ในสัตยานุสัตย์คิดอหังการกลับเป็นประจามิตรให้เคืองใต้พยุคคนบาท เอาโลหิตมาเป็นน้ำล้างดาบทหารไทยจะให้เหลืออยู่แต่น้ำกับฟ้าป่ากับดินดังนี้ก็มิควร ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับทรงกล่าวถึงพระราชพิธีปฐมกรรมที่เมืองละแวกไว้ในหนังสือพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีเนื้อหาทำนองเดียวกันกับพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาคือ ครั้นถึงเดือน 5 ขึ้น 2 ค่ำปีมะเมีย พุทธศักราช 2137 สมเด็จพระนเรศวรทรงพระคชาธานออกบัญชาการรบเองพอดึกเวลา 4 นาฬิกาก็ให้สัญญาณกองทัพให้ตีเมืองพร้อมกันทุกด้านข้าศึกต่อสู้รบพุ่งเป็นสามารถแต่พอรุ่งสว่างกองทัพไทยก็เข้าเมืองได้และจับตัวพระนักสัตถาเจ้ากรุงกัมพูชาพระศรีสุพรรณมาธิราชเมื่อได้เมืองละแวกแล้วสมเด็จพระนเรศวรตรัสสั่งให้ทำพิธีปฐมกรรมและเอาตัวพระนักสัตถาไปประหารชีวิตตามที่ได้ทรงปฏิญาณไว้ ซึ่งข้อความข้างต้นที่ผมกล่าวมานี้เป็นข้อความที่ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพระราชหัตถเลขานะครับและก็ปรากฏตรงกันกับหนังสือประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพอีกด้วยครับ แต่พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้เพียงสั้นๆครับโดยบันทึกไว้เพียงแค่ว่า ศักราช 955 ปีมะเสงเสด็จพยุหยาตาไปเอาเมืองละแวกแลตั้งทัพชัยตำบลบางขวดเสด็จไปครั้งนั้นได้ตัวพญาศรีพันธ์ในวันอาทิตย์แรม 1 ค่ำ ซึ่งข้อความดังกล่าวระบุไว้เพียงว่าได้ตัวพญาศรีพันธ์ซึ่งพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับอื่นๆเรียกว่าพระยาศรีสุพรรณมาธิราชไม่ได้กล่าวถึงพระนัสถาและการประกอบพระราชพิธีปฐมกรรมแต่อย่างใดครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ผมเข้าใจว่าหากพิธีปฐมกรรมครั้งนั้นเนี่ยคือการเอาโลหิตพระนักสถามาล้างพระบาทจริงอันเป็นเรื่องพิสดารที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยก็น่าจะต้องมีการบันทึกไว้ใช่ไหมล่ะครับ แต่ประเด็นเกี่ยวกับพระนักสัตถานี้นะครับหม่อมหลวงมานิตชุมสายท่านเคยเสนอบทความเรื่องพระนเรศวรกับกรุงละแวกจากบันทึกชาวฝรั่งเศสและจากบันทึกของบาทหลวงซานอันโตนิโอซึ่งเป็นชาวโปรตุเกสบทความดังกล่าวเนี่ยเสนอหลักฐานใหม่ว่า นักพระสถาไม่ได้ถูกประหารเอาเลือดมาล้างพระบาทสมเด็จพระนเรศวรตามที่เคยเชื่อกันมาครับแต่หนีข้ามเขตแดนยวนไปอยู่ที่เมืองเชียงแตงในเขตลาวแทนโดยอ้างบันทึกจดหมายของชาวต่างประเทศที่ทราบรายละเอียดของเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นอย่างดี โดยในเหตุการณ์นั้นมีการระบุไว้ว่า นักพระสัตถาคิดต่อสู้กับกองทัพไทยของสมเด็จพระนเรศวรโดยส่งมหาอุปราชไปยังเมืองบริบูรณ์อุปราชเมื่อทราบว่าพระเจ้าแผ่นดินได้หนีไปจากกรุงละแวกแล้วแหกค่ายทิ้งเมืองมายังกรุงละแวกซึ่งอาจได้ประโยชน์มากกว่าจะอยู่ที่เดิมเจ้ากรุงละแวกจึงเตรียมตัวต่อสู้กองทัพไทยที่ติดตามมาโดยใกล้ชิดพลเมืองหมดกำลังใจกลัวการยกเข้าปล้นเมืองท้อถอยต่อการสู้รบและในที่สุดก็เสียเมืองในคริสตศักราช 1593 อุปราชพร้อมทั้งครอบครัวถูกจับเอาตัวไปกรุงศรีอยุธยาพร้อมทั้งพลเมือง 90,000 คน พระเจ้าแผ่นดินกับราชบุตรทั้งสององค์หนีไปอยู่ที่เชียงแตง ทัพไทยยกเข้าปล้นเมือง เผาเมือง ขนราษฎรไปไว้ที่ต่างๆของเมืองไทย ทรัพย์สมบัติ หนังสือธรรม บันทึกประวัติศาสตร์ หนังสือกฎหมาย ขนเอาไปไว้ที่กรุงศรีอยุธยาหรือทำลายทั้งสิ้น และในเวลาเดียวกันนี้ นักพระสัทธาพร้อมด้วยบุตรชายสิ้นพระชนม์ลงที่เมืองเชียงแตง ซึ่งข้อความในจดหมายดังกล่าวนะครับจะสอดคล้องกับพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตครับซึ่งไม่ได้กล่าวถึงนักพระสัทธาแต่อย่างใดเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อสมเด็จพระนเรศทรงตีได้เมืองละแวกแล้วนั้นเนี่ยอาจจะมีการประกอบพระราชพิธีปฐมกรรมเกิดขึ้นจริงที่เมืองละแวกครับตามที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาหลายฉบับ แต่พระราชพิธีดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่การล้างพระบาทด้วยโลหิตศัตรูผู้ปราชัยอย่างแน่นอนครับ ซึ่งพระราชพิธีปฐมกรรมนะครับนับเป็นพระราชพิธีใหญ่อย่างหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญทั้ง17อย่างนะครับตามที่ปรากฏในกฎมนเทียนบานสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ซึ่งในกฎมนเทียนบานจะระบุข้อความไว้ดังนี้ครับผมจะเอาขึ้นหน้าจอให้ท่านแต่จะไม่อ่านให้ทุกท่านฟังนะครับเพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือไม่อาจจะมีการผิดพลาดครับฉะนั้นทุกท่านลองดูและลองอ่านเองเลยครับ ซึ่งจากข้อความที่ปรากฏนะครับเราจะเห็นได้ว่าพระราชพิธีทั้ง17อย่างเนี่ยซึ่งมีปฐมกรรมมัธยมกรรมและอุดมกรรมรวมอยู่ด้วยนั้นมีการส่งน้ำมุรธาภิเษกทุกพระราชประเพณีครับ ซึ่งพระราชพิธีปฐมกรรมและมัธยมกรรมนั้นนะครับเคยจัดขึ้นครั้งหนึ่งครับในรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ซึ่งมีข้อความปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตปรากฏว่า ศักราช912 จศกเดือน 8 ขึ้น2ค่ำ ทำการพระราชพิธีปฐมกรรมสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเจ้าตำบลท่าแดงพระกรรมวาจาเป็นพฤตินาถพระพิเชษเป็นพระอัสดาจารย์พระอินทระเป็นพระกรมการ และยังมีข้อความที่ปรากฏไปอีกว่า ศักราช915 ฉลูศก แรกทำการ พระราชพิธีมัธยมกรรมสมเด็จพระมหาจักรพรรดิตำบลชัยนาทบุรี ซึ่งพระราชพิธีปฐมกรรมและมัธยมกรรมในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะครับไม่ได้จัดขึ้นในพระนครครับซึ่งพระราชพิธีแรกนั้นกล่าวถึงพราหมณ์พฤติบาทและพราหมณ์อัสดาจารย์อันเป็นพราหมณ์ผู้ทำพิธีกรรมและปัดรังควานเสนียดจังไรเกี่ยวกับช้างครับ ดังนั้นนะครับลักษณะของพระราชพิธีปฐมกรรมเนี่ยจึงน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับช้างครับไม่น่าจะมีความสัมพันธ์ใดๆเกี่ยวกับการล้างพระบาทด้วยโลหิตศัตรูครับและพระราชพิธีทั้ง3คือปฐมกรรมมัธยมกรรมและอุดมกรรมเนี่ยมีคำว่ากรรมต่อท้ายพระราชพิธีนั้นน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพระเทวกรรมครับซึ่งเป็นเทวดาสำคัญของพิธีโพนช้างหรือพิธีคล้องช้างในสมัยนั้นนั่นเองครับ ซึ่งขั้นตอนสำคัญของพระราชพิธีนี้นะครับนอกจากมีการสงมุรธาภิเษกแล้วยังกล่าวถึงสมุหประธานแบกพานสนานวังหน้าช้างพระบาทบ่งชี้ว่าต้องมีพระคชทานหรือช้างพระที่นั่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในพระราชพิธีด้วยครับ ซึ่งก่อนหน้ารัชกาลของสมเด็จพระนเรศนะครับมีการประกอบพระราชพิธีปฐมกรรมและมัธยมกรรมในรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิครับส่วนพิธีอุดมกรรมนั้นเนี่ยไม่เคยปรากฏว่ามีทำมาก่อนครับอาจเป็นไปได้ว่าพระราชพิธีปฐมกรรมและมัธยมกรรมนั้นเนี่ยมีขึ้นเพื่อประกาศพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์ที่ทรงทำว่า พระองค์ทรงเป็นจักรพรรดิราชาธิราชดังนั้นพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นจึงได้นามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดินั่นเองครับ และเมื่อสมเด็จพระนเรศนะครับเสด็จไปเอาเมืองละแวกครั้งนั้นทรงมีชัยแก่ข้าศึกด้วยกระบวนทัพช้างครับและหากมีการตั้งพระราชพิธีปฐมกรรมที่เมืองละแวกจริงตามที่ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารก็น่าจะอยู่ในลักษณะของการประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นจักรพรรดิราชาธิราชมีการยกย่องช้างซึ่งทรงใช้เป็นราชพาหนะมากกว่าการเอาโลหิตมาล้างพระบาทพระองค์ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับในกฎมนเทียนบานเนี่ยได้กล่าวถึงพระราชพิธีสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งกำหนดทำในเดือน7นะครับก็คือพระราชพิธีทูลน้ำล้างพระบาทซึ่งในราชพิธีเนี่ยมีการผูกพระปราบพระชยานุภาพยืนที่อ่านทองรองพระบาทครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านามของช้างที่ปรากฏในพระราชพิธีคือพระปราบและพระชยานุภาพครับ ซึ่งนั่นน่าจะหมายถึงเจ้าพระยาปราบหงสาวดีหรือเจ้าพระยาชัยยานุภาพนั่นเองครับซึ่งเป็นพระคชาธานคู่พระทัยของสมเด็จพระนเรศนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับพระราชพิธีปฐมกรรมนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้บันทึกพระราชพงศาวดารในชั้นหลังๆเนี่ยอาจจะมีความสับสนเรื่องพระราชพิธีปฐมกรรมกับพระราชพิธีทูลน้ำล้างพระบาทซึ่งสมเด็จพระนเรศเนี่ยทรงจัดขึ้นที่เมืองละแวกครับจึงทำให้พระราชพิธีปฐมกรรมครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นการล้างพระบาทด้วยโลหิตนักพระสัตถามากกว่าครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าการเอาโลหิตศัตรูผู้แพ้สงครามที่ไม่มีทางสู้เนี่ยมาล้างพระบาทพระองค์เองเนี่ยอาจจะทำให้เป็นมลทินแปดเปื้อนครับและเป็นความน่าอุจาดมากกว่าน่าสรรเสริญวีรกษัตริย์ที่ประเสริฐประเสริฐอย่างสมเด็จพระนเรศก็เป็นได้ครับ และเรื่องราวพระราชพิธีปฐมกรรมนะครับเกิดขึ้นจริงหรือไม่ผมว่าเราต้องค้นคว้าและศึกษากันต่อไปครับเมื่อมีหลักฐานใหม่ๆเข้ามาเราอาจจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนมากขึ้นครับสำหรับ EP นี้ที่ผมนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับต้องขออภัยในความผิดพลาดทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะครับท่านสามารถคอมเมนต์ติเตียนเข้ามาได้ในช่อง Choice of History ช่องนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ทุกท่านครับ